สวัสดีผู้ชมนะครับผมเรามาอยู่ในเกม Dredge กันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับกับวันที่ 103 นะฮะในการที่เราจะไปเอา เครื่องรางที่อยู่ตรงกลางนั้นนะฮะเราต้องไปเปิดเครื่องนะฮะ เอาละทีนี้เราก็จะสามารถกู้สมบัติชิ้นต่อไปได้แล้วนะครับถ้าเปิดเครื่องนี้ เอาละ เปิด เรียบร้อย นี่หลับไปแล้วมันไม่ชอบเสียงดังนะ เอาละต้องรีบกู้ก่อนที่เครื่องจะดับ อุ้ย เรียบร้อยได้แล้วฮะ หมดแล้วอย่าเพิ่งตื่นนะครับ คุณครับนอนให้สบายๆอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เรียบร้อยนะครับตอนนี้โอเคเดี๋ยวผมจะกลับเอาชิ้นนี้นะครับผมเอาไปให้นักสะสมนะฮะโดยการที่เราจะวาร์ปไปเลยนะฮะ การวาร์ปของเราก็ง่ายนิดเดียวฮะ เท่านี้เอง สลาย นี่ถึงแล้ว โคตรเร็ว ได้แล้วครับ คุณเดินเข้าไประวางสายคาดที่ประดับด้วยอัญมณีบนโต๊ะข้างๆนักสะสม ดวงตาของเขาดูเบิกกว้าง อ๋อตอนนี้เรากำลังก้าวหน้าสุดๆเลยนะ และผมรู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่สายคาดเส้นนี้นะเรียกเงินได้เยอะแน่นอนถ้านำไปประมูล แต่สำหรับเราคุณค่าของมันน่ะอยู่เหนือความมั่งคั่งทางวัตถุ อย่ามัวคุยกันอยู่เลย คุณสมควรได้รับรางวัล มารางวัลอะไรฮะนี่ เป็น ปัดเป่าอ่ะ เราต้องค้นหาต่อไปเรากำลังคิดอยู่ว่าจะหาได้จากที่ไหนอีกผมคิดถึงเศษซากที่ถูกโค่นในสวิสเตสตานดูดเข้าไปมันคุ้มค่าที่จะไปดู ผมจะทำเครื่องหมายไว้แล้วกันนะ คำที่คุณท่องเนี่ยมันคืออะไรปัดเป่านะฮะดูหน่อยว่าใช้ทำอะไรนะฮะปัดเป่าช่วยป้องกันคุณจากจุดๆๆเกือบทุกอย่างได้ชั่วคราวถ้าใช้ได้อย่างเร็วพอก็สามารถใช้ป้องกันคุณได้ แล้วก็ ถ้าคุณได้วัตถุครบแล้วเนี่ยคุณจะเอาไปทำอะไร อ๋อ เขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง สิ่งที่มากับวัตถุที่เรียบง่ายมันเป็นอะไรที่ซับซ้อนบทความที่ดูเหมือนเป็นใบ้สามารถพูดได้หลายแบบแต่ผมให้คุณดูของเล่นสมัยเด็กจมดิ่งอยู่กับความทรงจำที่ถูกลืมไปแล้วพวกมันมีพลังในการนำสิ่งที่เคยสูญเสียไปกลับคืนมาหมายความว่าถ้าเก็บครบแล้วมันสามารถแบบเหมือนลูกแก้วมังกรไหมเนี่ย ขอพรอะไรเงี้ยต่อไปนู่นเลยนะฮะ สวิตเตสตาร์นะฮะ โอเคนอนก่อนแล้วกันนะ เช้าค่อยลุยต่อ ตาเริ่มเบลอแล้ว เริ่มหลอนแล้วตอนนี้อ้าวยาย ผู้ดูแลประภาคารเดินเข้ามาหาคุณที่ท่าเรือ ด้วยท่าทางสงสัยตอนนี้เธอคงไปเกือบทุกเกาะแล้วสินะ เธอเจอสิ่งที่กำลังตามหาอยู่หรือเปล่า ก็เกือบแล้วฮะ เธอถ่ายน้ำหนักแล้วกดตัวลงบนไม้ เธอจะแน่ใจได้ยังไงครั้งสุดท้ายที่เธอคิดว่า เธอรู้แล้วนะดูสิว่าเกิดอะไรขึ้นเธอเดินจากไปและส่ายหัวพึมพำ มุ่งหน้ากลับไปที่ประภาคาร อ้าว นอนก่อนละกันตอนนี้ ดูโกดังหน่อยอันนี้มันขายได้ใช่ไหมผม เอาไปขายบ้างดีกว่า โอเคเดี๋ยวลองเอาของไปขายก่อนนะ มาดูว่าของพวกนี้จะได้ตังค์เท่าไหร่ นี่ไงขายของ ใช่ไหม โอ้โห อย่างรวยแป๊บเดียวมีตังค์เป็นพัน ที่ต่อไปเนี่ยขอให้ไปตรงนี้นะฮะแต่ว่าผมอ่ะมันยังไม่เสร็จของภารกิจด็อกเตอร์เลยนะฮะผมต้องกลับไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ถึงแล้วครับตอนนี้ไอ้ตัวนั้นมันตื่นแล้ว มีใครต้องการไม้ไหมฮะไม้ อันนี้ก็เหล็กกับผ้านะฮะ ทีนี้ก็ขาดแค่เหล็กอย่างเดียวนะฮะต้องหาเหล็กอย่างเดียว จากนี้นะครับเราจะมีภารกิจของด็อกเตอร์อยู่นะครับ นี่รวบรวมตัวอย่างนะฮะ อันสุดท้ายแล้วล่ะนะครับ จับปูสีฟ้า ไปหาที่ดักปู ปูสีฟ้าเนี่ยเหรอ ปูแครบ ตรงนี้นี่เอง มาแล้วครับ เอาปูสีฟ้ามาให้แล้วตอนนี้ เขาจะให้อะไรเราหรือเปล่า เอานี่ฮะ ใช่ไหม หักขาและฉีกขาปูออก แล้วกัดเนื้อสดๆเขาหยิบหนังสือให้นะ ให้คำใช่คำตอบแล้วเรารอเรียกตัวเขามือกอดอกและดูเหมือนเขาจะหลับไป ให้หนังสือมาโอ้โหนานๆจะได้หนังสือทีนึงขออ่านหน่อยแล้วกัน ตอนนี้เราต้องไปหาตกที่น้ำลึกนะฮะ เฮ้ยอันนี้อัพได้อันนึงแล้วกันแล้วก็อัพไปก่อน300อันนี้เพิ่มเครื่องนะฮะเพิ่มเครื่องจัดไป อันนี้เพิ่มพื้นที่นะครับได้กว้างขึ้นเดี๋ยวผมดูก่อนว่าเราสามารถที่จะอัพแล้วมันแบบว่าเปลี่ยนไปอีกเครื่องหนึ่งได้หรือยังนะฮะมาอันนี้ได้นะฮะนี่ตัวนี้เลยใช้6ช่องนะฮะอัพไปแล้วกัน1 2 3 4โอ้โหสุดยอด เครื่องบินเจ็ตอะเครื่องเจ็ตเลย400 วิ มาแล้วครับ มาแล้วโอ้โหเครื่อง ใส่นี่แล้วกันนี่ใส่อย่างเงี้ยเพื่อที่ว่าเพื่ออะไรฮะ เพื่อที่จะใส่นี่ไงเพื่อที่จะใส่นี่นี่ เนี่ยอีกเครื่องหนึ่งนะใส่อย่างนี้เลย โอ้โห เป็นไงฮะแล้วก็อีกอันนึงฮะยังไม่หมดนะฮะ เรากลับไปใส่ของเราอันเดิมฮะที่เป็นอันนั้นน่ะ ของเรา เนี่ยอีก2ลูก โหใส่เองด้วย ตอนนี้ speed เราเป็น100แล้วนะตอนนี้ โคตรแรงแน่เนี่ยบอกเลยครับผม ขอดูเครื่องหน่อยฮะว่าแรงขนาดไหน โอ้โหดู ฮะโอ้โหอย่างเร็ว เรือดิฟ อ๋อ โอ้โห เร็วจัดตอนนี้ ผมเชื่อเลยว่าน่าจะแป๊บเดียวถึง <laughs> เป็นร้อยบอกเลย นี่บวยเก้าบวยเก้านะฮะแต่ทำไมครับทำไมถึงไม่ซ่อมเรือฮะ โอเคเดี๋ยวไปหาเหล็กอีกสักหน่อย จะได้อัพให้สุดไปเลยนะฮะ เฮ้ยอะไร แปลกๆวะ แปลกๆวะเหมือนมีอะไรตามหลัง บางอย่างกำลังตามหลังมาครับตอนนี้ แต่ว่าเรือเราเร็วมันเลยตามไม่ทัน เฮ้ย อย่า เอ้ย โอ้โหโดนแล้ว โดนเข้าให้ อย่าล่มนะ โอ้โหขับยันเช้า เดี๋ยว ไอ้ไม่ได้ทันไม่ทัน ไม่ทันนะครับอาจจะเป็นภาพหลอนแน่ๆเลย เฮ้ย อ๋อ อีกแล้วอ่ะ ยังไม่หมดอีกเหรอ คนตกปลา ให้หาปลาใช่ไหม เดี๋ยวเราขับมาไหนเนี่ยเรา ขับเลยตรงนี้มาเนี่ย มาอัพเรือครับผม มาอัพขั้นสุดท้ายฮะ ใช้ตังค์เท่าไหร่วะเนี่ย600พอดี เอาอันนี้ไม้เหรอ โอ้โหใส่ผิดอัน ไม้ฮะ1อันอัพเลยฮะ สุดหมดแล้วตอนนี้เรือ นะฮะ เปิดเครื่อง ถ้าน้ำลึกก็มีแต่ตรงเดียวครับก็คือตรงนี้นะน้ำลึกอะ เนี่ย มีแต่ตรงนี้ ตัวอะไรอ่ะ กุ้ง นี่ไงตัวนี้ อ๋อเนี่ยน้ำลึก ปลาดุกเหรอ เหมือนแมวน้ำ สุดยอดได้แล้ว ได้แล้วครับด็อกเตอร์ เอาโหตัวเบลเลอร์ แต่ว่ามันกลายพันธุ์นะ กลายพันธุ์ทำไมมันข้ามสายพันธุ์เฉยล่ะ มาแล้วครับด็อกเตอร์ ได้แล้ว นี่ เอาเดี๋ยวตัว นี่ฮะ เซต อ๋อไม่ใช่ตัวนี้น่าจะเป็นตัวนี้ เรียบร้อย เสร็จแล้ว มีข่าวดีกับข่าวร้าย ข่าวร้ายก่อนแล้วกัน ข่าวร้ายก็คือตัวอย่างที่คุณเก็บมาจากแอ่งนั้นน่ะมีจำนวนการกลายพันธุ์ของเซลล์ที่สูงจนเป็นอันตราย อ๋อมีการกลายพันธุ์สูงเนี่ยส่วนข่าวดีก็คือฉันได้มุ่งเน้นไปที่สิ่งที่ทำให้เกิดความผิดปกติในระบบนิเวศทั้งหมดนี้ชี้ให้เห็นถึงสิ่งหนึ่งสิ่งมีชีวิตในแอ่งนั้น เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต ในระบบเซลล์มันทำลายทุกสิ่งรอบข้างไม่ว่าจะโดยไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งใจก็ตาม ก็คือมันเป็นเซลล์ นะฮะ ที่ทำลายทุกอย่างเลยนะฮะ ฉันต้องเขียนรายงานเกี่ยวกับสิ่งที่ฉันพบเห็นทันทีคุณทำทั้งหมดนี้เพื่อฉันและไม่มีอะไรที่จะขอบคุณสักเท่าไหร่เลย คุณได้รับสิ่งนี้อะไรฮะ หนังสือแน่ๆล่ะนะฮะหนังสือนะครับที่เป็นสิ่งที่ฉันเขียนไว้ระหว่างเรียนเนี่ย ฉันคิดว่ามันคงมีประโยชน์กับคุณขอบคุณอีกครั้งนะสำหรับการช่วยเหลือ เสร็จแล้วฮะต่อไปก็เหลือแค่ พวกภารกิจรองแล้วนะฮะ เนี่ยมีแต่ตามหาปลา เป้าหมายต่อไปก็คือเราต้องกลับไปที่ป่าชายเลนนะฮะเพื่อที่จะไปกู้นะครับ ไปกู้วัตถุโบราณนั่นเองนะฮะ ซึ่งเราต้องมีเบ็ดก่อนนะครับเบ็ดที่จะ ตกปลาที่นี่นะครับ และนั่นนะเราต้องอัพแต้มนะเพียงแค่2แต้มเท่านั้นนะฮะ จึ๊บ เยี่ยม ได้แล้วนะฮะต่อไปเราต้องไปซื้อเบ็ด แล้วก็ซื้ออันนี้มา เราสามารถตกปลาที่ป่าชายเลนได้แล้วเนี่ยตอนนี้ เอาล่ะ ต่อไปเพื่อที่เราจะเดินทางไปที่ป่าชายเลนกัน แล้ววันนี้ก็มาถึงกับวันที่123กับภารกิจกู้ ชิ้นส่วนนะฮะ จะถึงแล้วครับข้างหน้านี่เอง เอาละฮะวัตถุชิ้นนี้ในที่สุด ก็เกือบจะครบแล้วมั้งเนี่ยผมกู้ไปกี่อันแล้วเนี่ยไม่ได้นับด้วย มันมีจระเข้ด้วยที่นี่นะฮะ ผมว่าน่าจะเข้าไปเอายากอยู่เหมือนกันกว่าจะเข้าไปแบบว่า ถึงข้างในอ่ะ อันนี้อะไรวะเนี่ย คืออะไรอ่ะ มีลูกศรชี้ด้วย เฮ้ยข้างในเหมือนจะมีท่าเรือเหรอ คุณคืออะไรครับ มีคนอยู่ข้างในฮะ จอดก่อนละคุยก่อนเลย นายพรานเหรอ แอร์แมนนักบินคนแปลกหน้า จากสีหน้าของคุณแล้วเนี่ย ผมคิดว่าคุณคงเคยเจอกับคน ชั่วร้ายในท้องถิ่น นั่งลงก่อนสิ คุณเข้าร่วมกับเขาในกองไฟโอเคไปนั่งด้วยกันที่กองไฟนะฮะ ผมพยายามกำจัดพวกมันจากป่าที่ถูกสาปแช่งแห่งนี้นะนับตั้งแต่ที่เราทำลายที่นี่ ผมอยากขอให้คุณเนี่ยพาผมออกไปจากที่นี่อย่างปลอดภัย เหมือนว่าแกว่าจะแก้แค้นให้กับ ฝูงบินอะไรสักอย่างเนี่ยที่ทำให้ตกที่นี่ เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาเหรอครับพวกเราหลายคนล่มลงในหมอก ชนเข้ากับต้นไม้หรือตกลงไปในแม่น้ำผู้ที่รอดชีวิตกลับรวมตัวกันที่นี่ใต้กิ่งก้านต้นไม้ที่ใหญ่ต้นนี้ก็คือแบบคนที่รอดก็จะมารวมที่นี่นะแต่ที่นี่ก็ให้ความคุ้มครองแก่เราเนี่ยเพียงเล็กน้อยก่อนที่ความช่วยเหลือจะมาถึงเนี่ย จำนวนของเราได้ลดลงอย่างรวดเร็วถูกปีศาจพวกนั้นและต้นไม้เนี่ย กลืนกินไปหมดแล้วล่ะก็คือมีคนเสียไปเยอะมากนะผมเคยพบกับผู้ช่วยเหลือหลายคนในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแต่ไม่มีใครช่วยผมได้เลย คุณแตกต่างจากคนอื่นๆไหม แน่นอนดิ ผมอะสุดยอดอยู่แล้ว ผมคิดว่าคุณพร้อมแล้วละ คุณมีลุคที่ดูดีนะ ฟังนะ ครับ อันดับแรกเราต้องหาชิ้นส่วนที่หายไปของปืนคกของฝูงบินของเราให้เจอก่อน จากนั้นเราจะใช้ชิ้นส่วนนั้นโจมตีพวกสัตว์ร้ายเฮ้ยเราจะติดปืนว่ะเครื่องบินลำอื่นๆเนี่ยบินตกมาทางเหนือและทางตะวันออกของจุดที่เราอยู่ตอนนี้ผมจะทำเครื่องหมายจุดที่อาจเกิดเหตุเครื่องบินตกไว้บนแผนที่นะ คุณจะให้เกียรติเพื่อนร่วมทีมของคุณในอย่างไรอ๋อคือแบบเก็บพวก dog tag ใช่ไหม dog tag ก็คือที่แบบว่า มันจะมีทหารต่างประเทศเขาจะมี dog tag นะฮะที่แขวนคอไว้เหมือนสร้อยนะฮะแต่ว่าก็จะสลักชื่อไว้อะไรอะไรหน่วยไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยผมยังพบศพของพวกเขาอ่ะยังไม่ครบ อ๋อคือลูกทีมเนี่ยยังเจอศพไม่ครบ หากคุณบังเอิญพบป้ายห้อยคอของพวกเขาผมสามารถเพิ่มมันลงไปในบนต้นไม้ ร่วมกับพี่น้องของ พวกเขาได้ นี่ไงได้ dog tag มาหนึ่งอันละนะใช่ปะอันนี้ไหม ต้อง <laughs> ถามก่อน Dog tag ดีนะหรือมันขายไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้ dog tag อันที่หนึ่งนะไม่รู้ว่ามีกี่อันนะแต่ว่าหาได้อันหนึ่งละ ดีนะผมไม่เอาไปขาย เสียดายเลยเก็บได้อันหนึ่งขอบคุณนะ นี่อ๋อเขาก็จะให้นี่มาเรื่อยๆนะถ้าเราพบ มีอยู่2จุดนะก็คือออกไปแล้วก็เลี้ยวขวานะฮะ ออกไปเลี้ยวขวาแล้วก็จะเจออีกอันหนึ่ง นี่เจอละ หนึ่งลำ เรียบร้อย ไปไม่ได้อะ อ๋อระเบิดใช่ระเบิดเรามีระเบิดนี่ว่า ไม่ได้เอามา กลับไปเอาระเบิดก่อนนะ โอเค มา ระเบิด สวย เข้ามาได้แล้ว แล้วก็เจอกันโน้ต เจอแล้วข้างหน้า ครบแล้ว นั่นแหละตอนนี้ขณะที่ผมกำลังก่อปูนคุณสามารถเริ่มขั้นตอนต่อไปของแผนที่ได้แล้ว ของแผนล่ะ คุณอาจสังเกตเห็นอุปกรณ์บางอย่างในทะเลสาบแถวนี้นะ่ะผมได้รวบรวมกับดัก มิดซักเกอร์ไว้แล้วล่ะ เราแค่ต้องรอพวกมันน่ะมาที่นั่นอ๋อไออันที่แบบว่า <laughs> ไอที่ผมจะเข้าไปใช่ไหมไอที่เป็นแบบเหมือนไอที่กับดักใหญ่ๆนะฮะ เมื่อพวกมันเข้ามาแล้วนะคุณจะเห็นว่า ผมสามารถยิงพวกมันได้ด้วยปืนคกใหม่ของเราอันนั้นเป็นจุดจบของพวกมัน ไม่มีฝันร้ายต่อไปแล้ว แล้วก็ผมทำเครื่องหมายตำแหน่งกับดักไว้บนแผนที่ของคุณแล้วล่ะเข้าใจไหม ผมเข้าใจแล้วล่ะ แล้วยังไงต่อ เราจำเป็นต้องทำเหยื่อพิเศษ3ชนิดจากปลาที่มีส่วนผสมต่างกันโอเคเหยื่อตัวแรกคืออะไรฮะ อ๋อปลาจระเข้โอเคนี่มีนะ เหยื่อตัวที่2อ่ะ อ๋อ มันไม่เหมือนกันเลยฮะอันเนี้ย คือเราต้องหาปลาจากพื้นที่นี้หมดเลย สุดท้าย ปลาไหลปะเนี่ย เราต้องทำเหยื่อนะครับตอนนี้เนี่ยเพื่อที่จะล่อไอ้ตัวนั้นอะเข้ามาในที่กับดักนะฮะ นี่ไง อันนี้ปลาอะไรฮะอันนี้ เริ่มในส่วนประกอบ โอเค เหยื่อตัวแรกได้แล้วฮะ อันนี้ แล้วก็ นั่นคือปลานี้ใช่ไหมรูปก็เป๊ะนะน่าจะตัวนี้แหละฮะ เรียบร้อยนะ แค่นั้นก็พอแล้วละ ฉันจะผสมสิ่งเหล่านี้เข้าไป ทีนี้ใส่สิ่งนี้ไว้บนกับดักนะจากนั้นก็หนีมาจากมันเนี่ยเสร็จแล้ว ผสมอย่างเร็ว เหยื่อตัวแรกเสร็จแล้ว อันที่สองฮะ เฮ้ยครบเลยไหมเนี่ยมันคือตัวเดียวกันใช่ไหมเอาตัวเดียวกัน <laughs> ครบดิ เรียบร้อยเฮ้ยครบป่ะใช่ไหม พอดี ครบแล้ว <laughs> โอเคเรียบร้อยครับผม ครบละ นะจากนั้นก็เดี๋ยวเอาเหยื่อเนี่ยไปใส่ในกับดักนะฮะ ตัวแรกก็คืออันแรกเลย ออกไปก็ตรงไปเลย คือตรงนี้นี่เอง ใส่ไงวะเนี่ย ไม่ใช่หนีบเรือพังนะโอเค ใส่ครับ เรียบร้อย ยังไงเข้ามา และ งับ จี้แง่เรียบร้อย ไป เสร็จ <laughs> อุ้ยโอ้โห ระเบิดเลยเหรอ มองไม่ทัน อีกหนึ่งอัน เอาล่ะ ใส่เลย มันมาแน่ ดูฮะ งับ งับ แทงซ้ำ ตึบ และ โอ้โห ระเบิดอ๋อลุงแกยิงมา โหโคตรแม่นเลยเนี่ยยิงมาจากระยะนู้นน่ะ เจอแล้วข้างหน้า เอาละฮะ นี่แค่อันเดียวอันสุดท้าย ถอยออกมา กินซะน้อง กินเลย หรือว่างับ โอ้ยดูกินอร่อยมาก แล้วดูว่าลุงกระยิงมา จังหวะนี้เฮดช็อต ลงหัวครับโอ้โหอย่างแม่น นี่ไง อ๋อเก็บตัวอย่างอันนี้มาเหรอ อะไรวะเนี่ย เก็บมา เรียบร้อย มาแล้วครับลุง กู้ซากมาแล้ว เละเป็นโจ๊กเลยพวกนั้นน่ะ นี่มีศพให้ลุงดูด้วยมาดูกันเลยดีกว่าคุณยื่นก้อนเนื้อให้โอเคเขาใช้มีด จิ้มไปที่เนื้อใช่แล้วนี่เป็นหนึ่งในสัตว์ร้ายที่สุดก็มีความคืบหน้าแล้วล่ะ แต่ยังมีอีกมากมายที่ต้องทำนะโอ้คุณมีอีกไหมล่ะมีอีกเยอะเลยฮะ <laughs> ผมเก็บมาให้หมดแล้ว อ๋อเป็นสร้อยนะครับเหมือนกับ ผ่าเพื่อที่จะเอาสร้อยออกมานะ อ๋อนี่ไง เครื่องราง ได้แล้ว ขอบคุณนะลุง ผมก็ว่าอยู่ว่าเอามาจากตรงไหนมันไม่มีแดงๆขึ้นที่แท้เอามาจากสัตว์พวกนี้ แล้วตอนนี้เราคงต้องอย่างนั้นละมั้ง แล้วคุณจะทำไงต่อไปล่ะ ไปไหมผมพาไปส่งที่ปลอดภัย ฉันน่ะบอกไม่ได้แน่ชัดฉันคิดว่าฉันจะขอให้คุณน่ะพาไปจากที่นี่แต่ที่นี่กลายเป็นเหมือนบ้านของฉันไปแล้วล่ะโอ้เหมือนลุงแกจะอยู่ที่นี่ฮะ ไม่ไปด้วยอย่างนั้นหรอ แต่ที่นี่ก็ไม่มีสัตว์ประหลาดแล้วนะ ฉันรู้สึกไม่ดีเลยที่ต้องทิ้งพี่น้องไว้ที่นี่ฉันคิดว่าฉันควรจะอยู่ที่นี่อีกสักพักนะ ก็คือแบบคนที่แบบจากไปอยู่ที่นี่นะเขาไม่อยากทิ้งนะ ในระหว่างนี้ ฉันสามารถทำเหยื่อพิเศษบางอย่างให้สำหรับคุณได้ มันน่าจะช่วยให้คุณตกปลาได้ง่ายขึ้นนะ อ๋อ จริงเหรอ ทำเหยื่อให้หน่อยได้ไหม ได้เลยเหรอ ได้ skill พิเศษมาแล้ว อ๋อลุงแก ก็คือเอาปลามาให้ลุงแกนะลุงแกก็จะทำเหยื่อให้นะ อันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ เราก็ได้เหยื่อพิเศษมาเอาได้ครบหมดแล้วฮะตอนนี้เหลืออันเดียว โอเคกลับไปนู่นนะ กลับไปบ้านเรา คุณเดินเข้าไปในบ้านพร้อมกับถือสร้อยคอที่ประดับ อย่างวิจิตรแล้วก็เอาไปให้นักสะสม การค้นพบที่ยอดเยี่ยมมันสมควรได้รับความภาคภูมิใจในคอลเลกชันของฉัน และฉันคิดว่าคุณคงจะเรียกร้องสิ่งตอบแทนเช่นกัน ครบแล้วอ่ะ แล้วก็ เสกอะไรให้กะ คาถาอันสุดท้ายนะฮะ เก็บฝูงปลาทั้งฝูง ได้ทันทีโอ้แบบ ทีเดียว ฉันไม่อยากแนะนำแบบนั้นแต่ที่ราบลึก ที่ทางเข้าสันหลังปีศาจก็เป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้ ลองดูว่าคุณจะพบอะไรบ้าง โอเคทำเครื่องหมายไว้ที่แมปแล้วนะฮะ โอเคที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรละเนี่ยเราก็ถามก็ไปเจอแล้วเหมือนกัน ไหนดูสิ ที่นั่นใช่ไหมนะฮะที่สุดท้ายคือตรงนู้น โอเค แล้วก็ part นี้นะฮะผมก็เช่นเดิมนะฮะ ก็ต้องขอพักตัวเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมก็ถ้าเกิดชื่นชอบนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ลงใจผมด้วยกันนะครับสำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม goodbye ครับ ไปครับ